ที ศูนย์ห้าขีดสองต่อเลยนะครับ กล่องนี้จะเป็น Dark Knight กับ Legend นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคลี่ให้ดู คลี่ให้ดู จะเป็นเผ่าใหม่ไหมครับ มังกรปีศาจ คุณคุณยัง
ใช่ครับผมอ่ะ
นะ เผ่าใหม่แล้วครับ รู้สึกจะหกหกหกคลี่อะไรสักอย่างเนาะ
ใช่ใช่
ก็จะเป็นเผ่ามังกรปีศาจนะครับ เดี๋ยวแตกต่างเราจะบอกให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็มังกรปีศาจหมดเลยนะครับ มังกรปีศาจหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเริ่มเล่นใหม่ได้เลยมั้ง มังกรปีศาจเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่
แม้แต่เวทยังเป็นมังกรปีศาจเลยนะครับ มังกรปีศาจหมดเลยนะครับ ในนี้น่าจะเป็นคนใช้นะครับ เหมือนพ่อบ้าน อุ้ย อันนี้การ์ดลีนะครับ โอ้ การ์ดลีจากของภาค X นะครับ จ่ายหนึ่งหน่วย ทิ้งการ์ดสามใบลง drop และนำใบ แล้วก็สามใบบนเข้า gauge รีมาให้นะครับ มังกรปีศาจ โอ้ย นี่ก็รีนะครับ ร้อยอสูรนี่น่าจะภาคสองเลยมั้ง ทำลาย monster กี่ใบก็ได้นะครับ แล้วก็จั่วตามมอนที่ทำลายได้เพียง once per turn นะครับ การรีอีกแล้ว มี Chaos แล้วก็มีร้อยอสูรนะครับ นี่เขารีมาให้นะครับ มังกรปีศาจ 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 โอ้ ไอ้นี้น่าจะ errata
ไม่อันนั้นรีบินรีบิน
reprint มาให้เทคถูกไหม
ไม่รู้ต้องอ่าน
เดี๋ยวนั้นไล่กันนี้ได้เมื่อเรามีชีวิตสี่หน่วยหรือมากกว่าพลังชีวิตเรากลายเป็นสามอ่าโอเค
โอเค
ถูกต้องอันนี้เทคถูกนะครับ ภาคเก่านะครับ ตอนนี้ภาคเก่าเลย น่าจะภาคหนึ่งเลยนะครับ รีมาให้นะครับ การ์ดรีนี้สักกับสามแล้วนะครับ การ์ดรีสามใบแล้วเนาะ ที่เหลือนี่จะเป็นของใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ทันด้วยนะครับ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก อันนี้ล้นแล้วครับ ล้นแล้ว มังกรปีศาจ มี item ให้หนึ่ง มีไม้ตายมาให้หนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย flag นะครับ อ่า เริ่มเล่นใหม่ได้ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บนะครับ เดี๋ยวจะมี legend วีรบุรุษกับภูตอีกนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเก็บก่อน legend จะกระจายนะครับ จะกระจายอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่า สองกล่อง ใครอยากเล่น legend full full ก็ต้องซื้อสองกล่องนะครับ เด็กๆชอบ flag นะครับ เริ่มใหม่ได้นะครับ ต่อไปมาสายวีรบุรุษนะครับ วีรบุรุษแล้วก็ภูต ก็ไอ้นี้น่าจะเป็นของเก่ามั้ง เล่นกับของเก่าได้นะครับ สายวีรบุรุษนี่นานแล้วนะครับ โอ้นี่รีมาให้ด้วยนะครับ จากภาคเก่านะครับ Valkyrie นะครับ รีมาให้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นของใหม่อันนี้ตัวใหม่ นี่ตัวเก่านะครับ โอ้ เมอร์ลินนะครับ โอ้นี่ก็คือภาคแรกเลยนะ ไม่แรกอันนี้ไอ้นี่อันนี้มาเป็น promo นะครับ พี่จำได้มาเป็น promo นะครับ โอ้เป็นสายวีรบุรุษหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น promo นะครับสอง gauge อันนี้ตัดเฟจบเอสเฟนะครับ โอ้รีมาให้ของน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ วีรบุรุษหมดเลย โอ้ยอันนี้สายดาบนี่หว่า
ใช่ reprint หมดเลย
โอ้นี้สายดาบเลยนะครับ อันนี้ก็ภาคหนึ่งนะครับ อันนี้ก็รีมานะครับ การรีเยอะนะครับ item เดี๋ยวนะ
อันนั้น reprint
ดูดาวนี่เก่า
มาอ่าใช่ reprint reprint
อ่า นี่รีมาให้นะครับ อันนี้ดาบใหม่นะครับ คลาวโซลัส สวัสดีดาบเก่านะครับ ดูแลนเดล ไม้ตายนะครับ ไม้ตายไม่ใช่ของใหม่นะครับ ไม้ตายเป็นไม้ตายเก่านะครับ แล้วก็ Fact Legends อ่า แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ของใหม่
ไม่ reprint reprint
อ่ารีรีทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่ใช่นี่ อันนี้ S B T ศูนย์ห้า น่าจะ น่าจะตัวใหม่
อืม
ใช่ไหม อันนี้น่าจะตัวใหม่นะครับ อันนี้สองใบนี้ตัวใหม่นะ อ่า มันเป็นมังกรเกาะเหล็กนะครับ อ่า มังกรเกาะเหล็กคือเล่น อ่า สายเกาะเหล็กนะครับ ส่วนนี้ reprint มาให้ อันนี้ errata ไหมวะ ชักงงๆแล้ว
ใช่แหละ
อ่า ไอไอพวกด้านหลัง ไอ้นี้น่าจะรีมาให้นะครับ ส่วนอันหลังนี่ไม่แน่ใจว่า errata ไหมนะครับ นี่ continue text ถูกนะครับ อันนี้รีแน่น อันนี้เทคผิดแน่นอนนะครับ อันแรกก็รีมาให้นะครับ และก็สุ่มได้ แมกนาฮอลัสนะครับ ก็สรุปแล้วรีเยอะนะครับ อ่า Legend กล่องนี้รีเยอะนะครับ สายวีรบุรุษนะครับ อ่า แล้วก็มีเติม Darkness ของเก่าให้ด้วยนะครับ มีตัวใหม่มานะครับ โอเคครับก็จบไปสำหรับ S B T ศูนย์ห้าขีดสองนะครับ เดี๋ยวรอแลกนาล็อกต่อไปครับผม